สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะฮะจะมารีวิวการโปรแกรมดอกนะครับ ตัวนี้เป็น อี หกสิบหก นะครับ เป็นรุ่นอ่าซีรีส์เจ็ดนะครับ สามสิบห้า แอล ไอ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจรีโมทไม่สามารถกดรีโมทได้นะครับ ไม่ทำงานอยากได้ดอกกุญแจใหม่เพิ่มนะครับ ไม่ทำงานเพราะสาเหตุเลยครับ เปิดเผยนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับผ่าเปลี่ยนฐานเองเรียบร้อยพังสิครับ จะเหลืออะไรเรียบร้อย ช่างกุญแจเอชินก็เลยมาโปรแกรมใหม่นะครับ ดอกให้เรียบร้อยมาทดสอบกันระบบสตาร์ทระบบสตาร์ทล็อกนะครับ ดอกเดิมไม่ปลดไม่ได้นะครับ พัง อ่าเราจะล็อกนะครับ unlock ครับอ่าเรียบร้อยต่อมาระบบสตาร์ทครับ ตัวนี้เป็นสล็อตนะครับ เสียบเบรกสล็อตลู
มาสู่การตัดงบ
ปลดเบรกเสียบสตาร์ท
อ้างยุทธศาสตร์ชาติ ผมได้เคยอภิปรายไปแล้วว่า
เรียบร้อย
ยุทธศาสตร์ชาติ
อ่า original ครับ
คือทรราช
original สตาร์ทได้อย่างเดียวครับ รีโมทไม่ทำงานนะครับ เรียบร้อย เป็นอันว่าโปรแกรมซีรีส์เจ็ดครับ E หกสิบ หกสิบหก เป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจทำกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่มจะลืมก็ติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง ครับ ช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ